สวัสดีครับวันนี้พาทุกคนครับมาอยู่กับเจ้า Isuzu Mu-x นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับหลังจากใช้งานไป ห้าหมื่น กิโลนะครับว่า ออปชั่นภายในนะครับที่เขาให้มาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะครับหลังจากใช้งานไปนะครับ ห้าหมื่น กิโลนะว่า มีตัวไหน error หรือว่าพังเสียหายหรือเปล่านะครับมาเริ่มกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็การใช้งานหน้าแสงก็ถือว่ามันสามารถปรับตามสายตาเราได้นะครับก็สามารถตั้งเหมือนกับสมาร์ทโฟนได้นะนี่ครับผมก็ใช้ไปแล้ว ห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับก็เช็คระยะ ห้าหมื่น ไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าการ เช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนมาดู ภายในแล้วก็ หลังจากใช้งานไปนะครับว่าอุปกรณ์เขายัง โอเคอยู่ไหมยัง ดีอยู่ไหมแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันที่หน้าจอนะครับตัวถัดมา อันนี้หน้าจอเป็นขนาดเก้านิ้วนะครับรับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะก็ ถือว่าใช้งานได้ดีนะระบบสัมผัสนะครับก็ถือว่าเร็วใช้ได้ประมาณหนึ่งนะอันนี้หน้าจอแยกได้สองหน้าจอนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าจอเดียวก็กดตรงนี้ นี่ครับแค่นี้ สองหน้าจอก็แตะที่เดิมแล้วครับนี่แล้วก็ ปัดขึ้นด้านบนนี่ครับ อันนี้ปุ่มกดตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ง่ายนะถามว่ากดยากไหมก็ออกแรงนิดนึงนะครับสำหรับปุ่มกด นี่ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวควบคุม แอร์นะครับภายในห้องโดยสารเนาะ ตัวนี้ก็ให้มาถือว่าแข็งแรงดีนะเท่าที่ใช้งานมาก็ถือว่าทนมืออยู่นะ ทั้งออกแรงทั้งกดทั้ง จับแรงๆก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ ห้าหมื่น กิโลยังปกติอยู่นะในส่วนเรื่องแอร์ผมก็ได้ไปเปลี่ยนบุหลังคามาแล้วนะก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะที่ไปเปลี่ยนบุหลังคามานะครับว่าทำไมต้องไปเปลี่ยนนะครับ นี่ครับตัวถัดมาก็จะเป็นตัว power outlet นะครับ แล้วก็ตัว นี่ครับก็เป็น ยู เอส บี แล้วก็ อัคนะ นะครับก็จะมีให้ทั้งสามจุดเลยตอนนี้ผมก็เอาต่อกับตัว กล้องติดหน้ารถนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ รวมถึงตัวนี้นะก็เป็นบุนุ่มมาให้นะ ก็ยังใช้งานได้ดี นะครับก็ยังไม่ขาดไม่อะไรครับได้ก็ยังอยู่ครบนะทั้งสองฝั่งนี่ครับ มาต่อกันที่หัวเกียร์นะหัวเกียร์ เป็นยังไงครับการใช้งานกัดก็กระชับมือดีนะ ก็มีหลายคนบ่นนะว่าหลัง จอด แล้วก็ออกจากเกียร์ P มาเกียร์ R เนี่ยมันค่อนข้างที่ยากนะครับก็ขึ้นอยู่กับตอนจอดของเรานะก็สามารถไปดูคลิปได้นะผมก็ได้ทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับว่าออกจากเกียร์ R ยังไงนะให้มัน ไม่มีเสียงดังนะครับ แล้วก็วิธีจอดนะครับจะได้เข้าเกียร์ R ง่ายนะ เพราะว่าเวลาเราออกจากเกียร์ P มันจะมีเสียงดังนะ บางทีก็ดังบางทีก็ไม่ดังนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ ตัวถัดมานะครับก็เป็นเซ็นเซอร์นะ ก็เป็นด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะ การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีจุดไหน error หรือว่าเสียหายนะ อาจจะตอบสนองเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่าก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ตัวนี้เป็น stop and go นะ อันนี้ผมก็แรกๆก็ใช้อยู่นะ หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ ส่วนมากจะปิดนะครับ นี่ แต่มันก็ดับให้เราประมาณ สี่สิบ วิประมาณนี้นะ ไม่เกินนี้นะครับ รถก็สตาร์ททำงานเหมือนเดิมนะ ก็จะตัดกำลังไปอยู่ประมาณ หยุดทำงานไปอยู่ประมาณ สี่สิบ วิก็จะขึ้นมานะ เครื่องยนต์ก็จะทำงานอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แรกๆก็ใช้อยู่เฮยเนาะ หลังๆมาก็ไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ก็เป็นกันลื่นนะครับ มีเวลาฝนตกนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ นี่ครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัวลงทางลาดชันนะ อันนี้ถ้าเราลงทางลาดชันถ้าความเร็วเกินประมาณ เท่าที่ผมจับดูประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวนี้มันก็จะไม่จับให้แล้วนะ นี่ครับ จะอยู่ที่ความเร็วประมาณ ยี่สิบสามสิบ นี้จะจะจับให้อยู่ แต่ถ้าเลยนี้ไปนะ เหมือนมัน มันจะไม่ทำงานแล้ว เหมือนมันจะให้เราควบคุมเองแล้ว แต่มันค่อนข้างที่จะช้าอยู่ ก็เหมือนกับตัวเกียร์ของรถ พวกรถหัวลากพวกอะไรนะ มันก็จะช้าๆหน่อยนะครับนี่ ตัวนี้นะ ถ้าใครอยากใช้งานก็ลองไปลองขึ้นเขาแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงก็อาจจะพูดผิดไปนะ ก็สามารถเอามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ตัวถัดมานะ ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ ก็ถือว่าให้มาดีนะครับนี่ ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ สะดวกสบายนะ ก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับ มีคนถามมาว่าเวลาเราขับรถรถวิ่งอยู่ แล้วมีถ้าเกิดเราเผลอเอามือไปดึงหรือว่าไปโดนนะครับ มันทำงานไหมนะ เท่าที่ผมทดสอบดูนะ ประมาณความเร็วที่สิบมันมันยังทำงานอยู่นะ แต่เลยจากนั้นไปก็ไม่ไม่ได้ลองแล้วนะ ถ้าใครเคยใช้งานแล้วก็ลองเอามือมาสะกิดมาทำให้มันทำงานลอง แล้วมันเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับเบรกมือไฟฟ้านะ ไม่น่าจะทำงานนะผมว่า ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วที่เกิน ยี่สิบ ขึ้นไป ตัวนี้ก็เป็นออโต้โฮมนะครับ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ ก็ถือว่าให้มาโอเคอยู่นะครับนี่สำหรับออโต้โฮมนะก็ยังใช้งานได้ดีนะสำหรับออปชันที่ให้มา แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ค่อนข้างที่จะเป็นรอยเร็วหน่อยก็ ถ้าใครไม่อยากให้เป็นรอยก็ติดฟิล์มใสนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Kevlar นะ ก็จะมีทั้งตัวตัวดำด้านแล้วก็ดำเงานะ ก็สามารถสั่งใน Shopee Lazada ก็มาติดได้นะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ หรือบางเจ้าก็จะประมาณ สองร้อย เกือบเกือบสามร้อยนะครับนี่ก็ลองหากันดูนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีครบทั้งประตูสี่บานนะครับ ราคาก็จะถ้าซื้อมาติดเองน่าจะ หลักพันอยู่นะ น่าจะสองสามพันอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าติดตามร้านก็จะประมาณ เยอะอยู่นะ หลายพันอยู่นะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ที่วางแก้วนะ อันนี้ก็จะเป็นรอยเร็วหน่อยนะครับ นี่ก็ ให้มาเป็นโครเมียมนะ นี่ครับสำหรับภายในของ Isuzu นะ ในส่วนคอนโซลนะที่มันมีเสียงนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็หายแล้วนะ ไม่รู้เกิดจากอะไร แต่มันหายเองนะ ตัวคอนโซลนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ นะ อันนี้เป็นโครเมียมนะครับ ก็ส่วนอื่นๆนะ ในส่วนของกระจกตัดแสงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ นะครับ ให้มาทุกรุ่นเลยสำหรับ Isuzu นะ ก็ถือว่าเขาให้มาดีนะตัวไหนดีก็บอกว่าดีนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวออปชันแล้วก็ออปชันแล้วก็ การใช้งานเป็นยังไงนะครับ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์นะที่ให้มาสำหรับ ในส่วนของภายในนะ ในส่วนเบาะก็ถือว่าโอเคนะ นะครับ นี่ก็ยังไม่เสียทรงนะเนี่ยให้ดู นี่ตรงนี้ นะครับ อาจจะมืดหน่อยเนาะ นี่ครับด้านหลัง อาจจะรกๆหน่อยนะรถ นี่แผงประตูก็ยังเงา อยู่ครับนี่ อันนี้ผมไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ นี่ผมไม่ค่อยได้จอดตากแดดเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยจะ สีจะประมาณนี้นะ ครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวนะอาจจะมีตรงไหน นะครับผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ ก็สามารถมาคอมคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ ว่าอาจจะมีจุดไหนที่ผมพูดผิดไปเนาะ สำหรับการใช้งานของตัว Isuzu Mu-x นะครับ ตอนนี้ก็ออก ยอดขายก็เดือนที่แล้วก็ น่าจะประมาณพันกว่าคันเนาะก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ นะก็ยังนำเจ้าตลาดตลอดกาลอยู่นะลองมาสรุปกันอีกทีครับว่าเดือน เดือนนี้จะ ขายได้กี่คันนะ แต่ ฟอร์จูนเขาก็ช่วงปลายแล้วเนาะนะครับแล้วจะมีตัว Pajero Sport นะที่จะเปิดตัวอีก นะครับสำหรับตัว All New ครับผมก็จะประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ